สาวสระบุรีเฮลั่น ถูกหวยแม่ตะเคียนคู่2งวดติด งวดนี้ไม่มีกั๊กเผยชุดเดียวเน้นๆ งวดวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงสายของวันจันทร์ที่ 22 มีนาคม 2564 ว่าไปแล้วก็เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ 10 วันเท่านั้นนะคะ วันที่พวกเรารอคอยใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว สำหรับแนวทางนี้ชุดเลขนี้ถือเป็นเจ้าเก่าขาประจำ ที่ใน2งวดล่าสุดสาวสระบุรีไปขอแล้วสมหวัง เฮลั่น2งวดติด และมาในงวดนี้ก็ไม่ผิดหวัง พี่เขาใจดีเผยเลข2ตัวชุดเดียวเน้นๆ เพื่อนๆยังจำแม่ตะเคียนคู่แม่ยางนาอายุร่วม100ปีสุดเฮี้ยน ณ บริเวณหลังวัดโบสถ์ราชศรัทธา ตำบลบางระกำ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองกันได้ไหมคะ เพราะทั้ง2งวดในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ถึงกับเฮลั่นห้อง โดยเฉพาะในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ชุดตัวเลขที่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ และป้าป๊ะได้ลงคลิปให้ 39 ก็เข้าเต็มๆ และที่เด็ดไปกว่านั้นจากข่าวๆล่าสุดสดๆร้อนๆเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคม 2564 ได้มีการเปิดเผยว่ามีสาวใหญ่วัย 43 ปีท่านหนึ่งชาวสระบุรี ที่เดินทางมาพร้อมครอบครัว พร้อมของไหว้ชุดใหญ่จัดเต็ม เพื่อนำมาแก้บนแม่ตะเคียนคู่ ทั้งนี้เพราะ2งวดล่าสุดก่อนวันหวยออก พี่เขาได้มีโอกาสเดินทางมากราบไหว้ และขอโชคกับแม่ตะเคียนคู่ทั้งสอง และแล้วเมื่อทราบถึงผลการออกรางวัลในแต่ละงวด พี่เขาถึงกับเฮลั่นบ้าน เพราะเข้าตรงๆทั้งสองงวดติด ว่าไปแล้วก็เสียดายจริงๆค่ะ เพราะถ้าเพื่อนๆจำกันได้ ชุดตัวเลขที่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการจากตะเคียนคู่ทั้งสองต้นนี้ ที่ป้าป๊ะนำมาสรุปให้ ถือว่าหลุดไปอย่างน่าเสียดาย ส่วนสำหรับชุดตัวเลขที่สาวใหญ่คนนี้ถูก เขาไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ ป้าป๊ะเลยไม่ได้นำมาสรุปให้ แต่ไม่ใช่สำหรับงวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 เมษายน 2564 ที่จะถึงนี้ เพราะการกลับมาในครั้งนี้สาวใหญ่ใจดีคนดวงเฮงคนนี้ เขาก็ไม่มีการเผยชัดๆว่างวดนี้ได้ตัวเดียวเน้นๆคือ 18 ชัดๆอีกครั้งนะคะ ชุดเดียวเน้นๆ 18 สาธุค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบก็จัดกันไป ของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้สมหวังปังๆรับวันสงกรานต์กันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ